ภาพที่เห็นเป็นปัญหาผมร่วงเป็นหย่อม แล้วก็บางเป็นทั่วๆศีรษะนะครับของคุณฐานิตาแสงลำพูน ซึ่งประสบปัญหาผมร่วง แล้วก็ใช้ แชมพูมาหลายยี่ห้อแล้วนะครับ ไม่ได้ผลมาใช้ฮาวิล่าเนี่ยเรียกว่าผมขึ้นมาจนเป็นปกติเลยนะครับ แน่นเป็นปกติเลย เดี๋ยวผมอ่านคำวิจารณ์ที่คุณ ฐานิตาเขียนให้เรานะครับดิฉันซื้อแชมพูฮาวิล่ามาใช้เป็นเวลาสามเดือนแล้วค่ะ ตอนแรกก็ไม่มั่นใจว่าจะช่วยได้จริงๆ เพราะลองใช้มาหลายยี่ห้อที่มีคนแนะนำว่าดี เพราะผมบางผมร่วงมานานมากแล้วค่ะ ลองผิดลองถูกมาหลายยี่ห้อมาก หมดเงินไปเยอะมาก มาใช้ตัวนี้บอกเลยว่าหลงรักมาก และจะใช้ต่อไปเรื่อยๆค่ะ เพราะมันเรียกความมั่นใจของเรากลับมาอีกครั้ง ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะคะว่าใช้มาใช้ได้อย่างไร เจอรีวิวในอินเทอร์เน็ตเยอะมากค่ะ แต่ที่ตัดสินใจซื้อมาใช้เพราะดูคลิปของคุณอั๋นภูวนาถให้สัมภาษณ์ ก็เลยตัดสินใจสั่งมาใช้ คนที่คิดว่าจะลองนะคะ อย่าลังเลเลย ลองใช้เลย ราคาอาจจะสูงกว่าแชมพูทั่วไปนิดนิดนึง แต่คุณภาพอย่างที่ต้องการค่ะ ก็ขอขอบคุณคุณฐานิตามากๆนะครับ ที่ช่วยส่งภาพรีวิวมาเต็มไปหมดเลยนะครับ มีวันที่ด้วยนะครับว่าใช้วันไหนเริ่มใช้วันไหน แล้วก็ ผมกลับมาหนาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยวันไหน ก็จะขึ้นภาพให้ดูเป็นแบบขึ้นเป็นระยะระยะให้ดูนะครับสำหรับใครที่มีปัญหาผมร่วงผมบางก็อยากให้เปิดใจลองใช้ฮาวิล่าดูนะครับ เพราะว่าทุกคนก็น่าจะเจอปัญหาเดียวกันแหละว่าผมร่วงใช้อะไรก็ไม่หายจนผมบาง ก็จะเหมือนกับทุกคนนะครับที่ผมอ่านรีวิวมาให้เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้แหละ แล้วก็ใครที่เปิดใจลองใช้ฮาวิล่าเนี่ยก็จะได้ผลแบบนี้ ส่วนใครที่อ่านไปแล้วแต่ยังลังเลอยู่นะครับ ก็อยากให้อ่านรีวิวไปเยอะๆนะครับ จนมั่นใจแล้วลองใช้ดูนะครับ ผมคิดว่าทุกคนน่ะจะใช้แล้วก็ได้ผลเหมือนกับคุณฐานิตาเนี่ยครับ แต่ว่าเพียงแต่ว่าขึ้นใหม่จะขึ้นมากขึ้นน้อยเนี่ย อันนี้ขึ้นแล้วแต่บุคคลนะครับ ไม่เหมือนกัน ยังไงก็ต้องลองทดลองใช้ดูถึงจะรู้นะครับสำหรับใครที่มีคำถามเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพเส้นผม สามารถสอบถามมาที่คอมเมนต์นะครับ เดี๋ยวผมกับทีมงานฮาวิล่ามาช่วยกันตอบครับ
Havilah ฮาวิล่า ผมจะอยู่เคียงข้างคุณ